แต่งกันอีกแล้วนะครับสำหรับ c ซีวนะครับเจนนะครับด้วยสเกิร์ตหน้าพร้อมโคมเมียมค่ายาวๆแบบนี้นะครับงานแท้ๆจากร้านทีเจขับแต่งรถนะครับฟติ๊ตเ้งเป๊ะนะครับงานพีีเมียมอีกชุดนึงนะครับในราคาไม่แพงนะครับในชุดไททัมนะฮะสเกิร์ตหน้าสเกิร์ตท้ายนะครับแล้วก็สเกิร์ต ตัวของข้างประตูด้วยนะครับงานพรีเมียมอีกชุดหนึ่งนะครับบันไดข้างตรงรุ่นสำหรับ c ซ v นะครับก็มีนะครับตั้งแต่เจน4ถึงเจน5เลยนะครับมาชมสเกิร์ตด้านท้ายด้วยท่อผู้สปอร์ตนะครับ คุณพ่อสายซิ่งต้องมีนะครับสำหรับชุดแต่งนะฮะ CRV นะครับ Gen5 นะครับงานพรีเมียมอีกชุดหนึ่งนะครับสไตล์ไททถ้ำนะฮะสนใจติดตั้งติดต่อสอบถามนะครับ0909546999นะครับร้าน t j ยินดีรับใช้ครับ